สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anny Channel นะคะ วันนี้เราจะมาพากย์นิยายเรื่องข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบนะคะ เป็นนิยายใน V Comic นะ เราจะมาพากย์กันทุกคน เสียงมันอาจจะคล้ายๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าพากย์ไม่ค่อยจะหลายเสียงเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตอนตัวเอกในฝัน ฉันฝันว่ามันเป็นความฝันที่แสนยาวนาน ในความฝันนั้นฉันได้เห็นโชว์ที่สุดแสนอลังการ ตัวเอกในความฝันคือธิดาคนโตของทายาทเว่ยกั๋วกง ตระกูลเว่ยเป็นทหารเสือที่ภักดีมารุ่นต่อรุ่น องค์หญิงที่แต่งเข้ามาในตระกูลนี้มีไม่น้อย ทำให้ตระกูลนี้มีความรุ่งโรจน์ขึ้นทุกๆปี แต่น่าเสียดายที่ทุกรุ่นมีเพียงบุตรชาย และเป็นเช่นนั้นไปสี่ชั่วอายุ มีเพียงแม่นางน้อยที่งามเพลิดเพลินคนหนึ่งเท่านั้น นางได้รับความรักใคร่ตั้งแต่เด็ก เลี้ยงดูอย่างระมัดระวัง บนกองเงินกองทองของตระกูลเว่ย เพียงเกิดมาอดีตฮ่องเต้ก็มอบตำแหน่งเซียนจู่ คือเซียนจู่คือตำแหน่งท่านหญิงขั้นสองนะคะ ให้นาง ทุกๆคนในวัง แม้แต่องค์หญิงล้วนแต่สุภาพต่อนาง แม่นางผู้เติบโตมากับตักของท่านอาผู้เป็นฮ่องเต้ กับคอของท่านปู่ผู้เป็นแม่ทัพ หากนางไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่แล้วใครเล่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อเติบใหญ่ก็ถวายตัวเข้าวัง อยู่ใต้คนคนหนึ่ง แต่อยู่เหนือคนนับหมื่น กลายเป็นฮองเฮา ในตอนแรกฝ่าบาทปฏิบัติต่อนางอย่างดีเยี่ยม แต่นางลืมไปว่าเขาคือฮ่องเต้ โอรสแห่งสวรรค์ ผู้ที่อยู่คนนับหมื่น ส่วนนางเป็นเพียงหญิงสาวชนชั้นสูง เป็นเพียงแค่ฮองเฮา นางยังใช้อำนาจบาตรใหญ่ ยังคงเชื่อในการกระทำของตน หลังจากนั้นนับวันยิ่งไม่ได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ และสุดท้ายก็หมดความโปรดปรานลงไปในที่สุด ถึงอย่างไรก็เป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆ ในใจใช่ว่าจะได้รับความเป็นธรรม โดยเฉพาะตอนนี้ฝ่าบาทก็แอบเฝ้าใส่ใจเย็นชาต่อนาง แต่กลับอ่อนโยนต่อผู้อื่น บางทีอาจเป็นความโกรธ หรือบางทีอาจจะเป็นความผิดหวัง นางทำเรื่องผิดพลาดที่ไม่อาจกลับไปแก้ได้ นางตกหลุมรักเฟิงหนานจื่อ ผู้บัญชาการกองทัพเรือ ที่เพิ่งได้รับชัยชนะกลับมา เขารบ10ครั้งชนะ10ครั้ง เป็นที่รู้จักกันดีในนาม เทพแห่งความตายแห่งท้องทะเล เขามีความสามารถมากมาย ได้เขียนบทกวีหนึ่งไว้ว่า นางช่างไร้เดียงสาทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า มอบหีบจดหมายรักที่ตนเขียนส่งให้เฟิงหนานจือ แต่นางไม่รู้ว่าเฟิงหนานจือชอบผู้หญิงที่อารมณ์ร้ายเช่นนางได้อย่างไรกัน ในที่สุดตระกูลใหญ่ก็ล่มสลาย ผ่านไปไม่ถึง2 ปี นางกลายเป็นปัญหาทำให้ครอบครัวฝั่งมารดารวมทั้งฝั่งบิดาและพี่ชายเดือดร้อน ในที่สุด เพลง นางก็ฆ่าตัวตาย จบแล้วนะคะ ชื่อเรื่องข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบนะคะ เนาะ ช่วยติดตามผลงานกันด้วยเนาะ อาจจะพลาด ภาคเนี่ยพลาดไปบ้างนะคะ เพราะว่า ยังไงอะเขาเรียกว่าแบบพอภาคพูดนานๆแล้วเวลาเล่าอะไรลิ้นมันจะพันกันนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาลงให้ทุกวันเลยเนาะ